มึงยีบีดัดด้าเราเหยียดแม่มึงอะไรมีมันหน้าเหยียดแม่ มึงอะไรมีมันหน้าเหยียดแม่ เฮ้ยไอ้นี่แหละไอ้โอโอเคตตี้เลยบอกมันมีมันหน้าจริงอะมึง มึงเป็นปัญญากูแหละเหยียดแม่ เหยียดแม่ มึงเป็นปัญญาที่กูแหละเหยียดแม่ กูบอกเป็นปัญญาอะไรวะไอ้นี่มันมีแต่ปัญหาเหยียดแม่ไม่เคยความใส่ใจตัวเองเลยเหยียดแม่ เหยียดแม่ไม่เคย เอาใจใส่คนอื่นเลยเหยียดแม่โอ้โหนี่มันก็เอาใจใส่ป่วย ไอเอลีดามันก็เอาใจใส่ไอ้นี่มันไอ้คาริสโตมันก็เอาคนอื่น มันดีว่าคนดีมันมีสมองการมีสติในการพูดกับ มัน แต่นี่คนเดียวแต่มันไม่มีสติในการพูด พูดแต่ แม่มันพูดไม่รู้เรื่องเลยเหยียดแม่ คำว่ารู้สึกจิตนึง กูจีก่อนนะมึงอย่าไอ้กูคนมาไล่เหยียดแม่ เอาไอ้มู่ดีเหยียดแม่ ไส้เราเหยียดแม่มึง เออเหยียดแม่ เนี่ยอันนี้เหยียดแม่ ดูตรงนี้นี่เหยียดแม่ จอบมีมันหน้าเหยียดแม่ เออเหยียดแม่จอบมีมันหน้า เออกูเห็นมันเลยปาดมันเหยียดแม่มันร้องเหยียดแม่ ไม่ร้องเหยียดแม่คิดว่ากูเติร์ดเป็นตัวตนไอ้เหี้ย มึงต้องได้มา ว่ากูเป็นตัวตนแค่นี้ว่าหมายว่าพวกมึงอีก เมื่อไม่เคยอยู่ความใส่ใจมีสติ อยู่กับสติตัวเองมั้ง มึงได้ เหยียดแม่ อาทิตย์เดียวแล้วก็ลบกัน มึงอย่าไม่พอใจเลยนะอันนี้เหยียดแม่ ตอบทำไมไอ้แกนี่โกรธเหยียดแม่ไม่เคยความใส่ใจด้วยเหยียดแม่ มึงไงเนาะมึงก็มีสติมั่งในเหยียดแม่มาด่ากู มึงไม่คิดว่ากู จะเป็นเด็กภายนอกเหยียดแม่ เหยียดแม่ไม่เคยเป็นเด็กภายนอกแต่กูไม่เคยเอ็นนี่ไอ้เหยียดแม่ แล้วไปแกนี่ไอ้เหยียดแม่อันนี้ มึงพูดกับใครอยู่มึงคุยกับดาแกนี่อยู่เหยียดแม่ ไอ้แกนี่ไม่มันเคยมีปัญหามันทำตัวตนเป็นมีสติ การพูด เหยียดแม่ไม่เคยมีสติเลยนี่เหยียดแม่ ขี้มาเหยียดแม่ ไม่เคยมีสติมากมันเลยนี่เหยียดแม่ฮันนี่กูไม่เอามันเลวเหยียดแม่ ดีไส้เสีย จอไอ้คนนี้มีปัญหาเหยียดแม่ โอ้เหยียดแม่มันมีแต่ปัญหาเนี่ยฮันนี่เหยียดแม่ดีดีไส้เหยียดแม่ ถ้ามีมู่เลยไอ้มู่มึงพูดไอ้มู่ เบอร์มึงเบอร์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 อันนี้มันมันไม่เข้าใจจริงว่ะ มันบอกว่ากับไอ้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 แกนี่เหมือนไอ้มันไปขับรถชนไอ้ปูใช่ไหม ใช่ เรามีหลักฐาน เรามีหลักฐานนี่ หูเตี้ยงนั่งเลยเราโทษตำรวจมาจับ แล้วกูมีจับแล้วนี่เหยียดแม่หยิบร่ามคนเหมือนเลยเหยียดแม่ จะได้มิวเออตายแล้วเหยียดแม่ กูรับกัน กูดูนี่รับมีกันบัดหน้านี่เหยียดแม่นี่ นี่ปีเท่าไรแล้วเหยียดแม่นี่ปัจจุบันเลยนะเหยียดแม่นี่นี่ต้องมาหยิบตามเลยไม่ใจต้องกัน สมัยก่อนนะ ไม่ตอนที่กูไม่เกิดดิเหยียดแม่ มึงงั้นมีแต่ปัญหาเหยียดแม่นี่ โอ้เหยียดแม่มีแต่ปัญหาไม่เคย ไม่เคยมีสติด้วยคนอื่นมั้ง คุยกันอยู่ไงว่าละเหยียดแม่ มันไม่มีสติเลย เลยเงียบเงียบก่อนบอกดู มึงเงียบมึงเงียบก่อนกูขอเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงเงียบมึงเงียบก่อนวายอันนี้จะเป็นไงไอ้อันนี้ออกมาก่อน มึงจอบมีแบบบันนะ มึงไม่เคยมึงไม่เคยแม่นมั่งอะไออันนี้เหยียดแม่ แล้วกูไม่เดี๋ยวแล้วมึงอะแล้วมันแล้วมันมาด่าเราก่อน มันมาด่าเราก่อนว่ายี่มาเหยียด แล้วแล้วได้คำนี้มาจากใครอะเหยียดแม่ กูไม่เคยด่าคำยี่มายี่หัวเลยเหยียดแม่ ยี่หัวมึงอะไรเหยียดแม่ ยี่หัวมันยี่เมื่อยยี่เหยียดแม่ไอ้ยี่แม่เหยียดแม่ เออเหยียดแม่มีแต่มันหน้าเหยียดแม่มึงกัน มึงไงมีแต่มันหน้าเหยียดแม่คิปเปอร์มันไม่เคยมีปัญหาไอ้เพื่อนเลย เพื่อนกูไม่เคยมีปัญหา มึงแบบร้องแต่เหยียดแม่แล้วมึงโดนถือมึงมึงมึงตายโอ้งแน่เหยียดแม่มึงจำหมดนะ มึงอยากเสื้อไอ้ส้ม กูไม่ได้เสื้อมึงเหยียดแม่ ควายเหยียดแม่ มึงอะไรเสื้อเหยียดแม่มึงอย่าด่ากูเลยตะ กูมันดูนะกูมันมันกูต่อยปากแตกกูได้เหยียดแม่ปากย่อยกูนะมึงไงกันเนี่ยกูสัตว์กีตาร์มึงมึงไม่ต้องเล่นนะเหยียดแม่มาเลยเหยียดแม่ กูตีปองมันเหยียดแม่ มึงเสี่ยงกูกันนะนี่กูไม่เอามึงเลยเหยียดแม่ กูโทษตำรวจจับมึงเลยว่าเหยียดแม่ ให้มึงอยู่คนเดียวมึงมึงรับรองตะ ว่ามึงกันมีมีสติไม่มีสติมึงกัน ไม่มีเคยจำอะไรสักนิดนึงไม่มีเคยจำอะไร ตายไม่ไม่จำอะไรเลยงอนึงเลยนี่วันวันเอาเนี่ยเอาเนี่ยนางวันเดียวเหยียดแม่ มึงเหยียดแม่มึงไงอ่ะ อย่ามาเหยียดแม่ต้องกูเลยนะกูเสียเหยียดแม่เหยียด มึงก็เหยียดแม่กันเลยมึงด่ากูเหยียดแม่ โอ้ยใจเต้เลยมึงอย่ามึงอย่าต่อยมันอย่าต่อยมันกูต้องการมัน มึงเงียบไปเลยได้ออดเงียบไปเลยได้ออด ออดเงียบไปเลย มึงมีแต่บันนานี่เหยียดแม่มึงเคยเคยเยี่ยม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 อุปปากกูมึง มึงอุปปากกูเดียได้ไหม กูไม่ได้เหยียดแม่มึงอะไรเหยียดแม่มึงก็มีสตินะเพื่อนพูดมั่งเก็บเลยวันวันมึงไม่ได้กูกูกูตายโอ้ยเหี้ยมึงอะไรเหยียดแม่ ว่ากูจอบแต่มึงไม่ยังเจ็ดแม่มีแต่มันน่า มึงไม่เคยหยุดสักทีนี่เจ็ดแม่ มีแต่ที่แอบเพื่อนเพื่อนกูมั่งเจ็ดแม่เพื่อนกูเพื่อนกูนี่ต่อยมึงแล้วนี่เจ็ดแม่ มึงระวังตัวไปได้เจ็ดแม่มึงโดนต่อยไอ้เคลลี่ก็ต่อยเจ็ดแม่มันก็ไม่ขอบเพื่อนมึงแหละ กูไม่ขอบใครจากตังใครกันแน่มึงกัน มันไม่มีตังใครแต่มึงก็ต้องการจะสิ้นเลยมึงก็ไม่มีใครนะนั่นมึงออกไปจากชีวิตกูแล้วมึงก็ไม่ต้องมาอยู่กับกูมึงอะไรออกไปจากชีวิตกูกูตัดเพื่อนเจ็ดแม่ จ่ายออกไปจากชีวิตกูเจ็ดแม่ทำเพื่อนกูเห็นไหม ไม่เคยจำอะไรจากงอจะมองก็ไม่มีเจ็ดแม่ เอาแต่เพื่อนได้ได้เพื่อน เลยอย่างคิปเปอร์มั้งคิปเปอร์มันก็มีสติในการมันก็มีสติในการพูดดีๆ แต่มึงไม่เคยมีสติเหมือนเพื่อนให้เพื่อนไอ้ต้อมมั่งเจ็ดแม่ มึงระวังไว้เจ็ดแม่กูต่อยมึงกูเรียกหัวไหม มึงจำไว้ตา ต่อยไปเลยเจ็ดแม่กูไม่กลัวไม่กลัวนะมึงกูต่อยเลยไหมเนี่ยเสื้อไอ้โต้เจ็ดแม่ ตอนแรกมึงตัวอ้วนเลยเจ็ดแม่มึงอยากสู้ได้มึงเที่ยงกูมึงแบบร้องแต่มึงเที่ยงกู ทีบหน้ามึงไงเฮ้ยเจ็ดแม่ มึงจำไว้นะ มึงไม่รับรองแต่ว่า กู เลี้ยงมึงตั้งกูดูกูเป็นเพื่อนมึงตั้งแต่เมื่อไรเหยียดแม่ หัวเต้งรถจับว่าเหยียดแม่ด่ากัน เดี๋ยวด่ากันให้ตายเหยียดแม่ ไปเป็นตำรวจไปกันไปเลย ด่าอะไรเหรอมีอะไรเหรอมีอะไรมีอะไรมันตามกู ไอไอไอ ไอไอ แป๊บนึงนะครับ อ๋อไอ้นี่เรากินเมมที่จะมีปัญหากับเพื่อนไหมครับ ตายมันนี่มันนะโบแม่นแล้วเหยียดแม่มัน มันไม่เคยใจใจนั่นแหละนั่นแหละเหยียดแม่มันมาขี้คอเพื่อนอยู่เอ้า กูจับมึง มึงเดินได้มันดีๆได้ไหมอันนี้กูจับว้าว ว่าไม่เอางั้นโอ้ยอันนี้อย่าตับเพื่อนอย่าตับเพื่อนมันลั่นเล่เบา ลงมา ลง อ้อไม่ขึ้นเป็นนั่นมันตายเลยนั่น มึงเห็นนะเราจะไหมอันนี้เหยียดแม่บอกเลยว่าอย่ามีมันนะคราวที่แล้วก็ให้โอกาสแต่วันนี้ไม่ได้แล้วเหยียดแม่ มึงเจินมึงเจิน มึงเจินบุกร้องเลยเหยียดแม่ไอ้คุยกัน ให้มันคุยกันเหยียดแม่ กูมีลูกศิษย์ได้เหยียดแม่ ไม่ว่าตำรวจจะเป็นใครก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่นี่เป็นนี่เป็นคนราชการนะบอกไว้ก่อนเป็นราชการแล้วไม่ช่วยความความใส่ใจตัวเองนะ ไม่ไม่ไม่พัฒนาตัวเองเลยนี่เด็ด หมดวันนี้ เนี่ยมึงเราจะเป่ามึงแหละมีแต่หน้าเหยียดแม่นี่นำแต่เบือนไม่เคยทำใจมันนำบ่มนี่เหยียดแม่ ไม่ไม่เคยทำอะไรสักก้อนนึง เตะกับเตะเหยียดแม่ อย่าด่าอย่าด่าอย่าไอ้แกนี่เอาไอ้ด่าที่ ที่สถานีตำรวจ ราชการนะ จะคอยเลย ไม่รู้จับไอ้มด จะจับไอ้อันนี้คนเดียวโอเคไหมโอเคจับมันเลยนี่มันมันต้องให้มันอยู่คนเดียวไปตาให้มันแบบเลี้ยงหัวจนเลยได้ให้มันอยู่คนเดียวตลอดชีวิตเลยได้ กูเจอบุกรองมึงคอยเล่แต่หยุดแม่มึง เตอไม่ต้องมาเรียกฉันว่าตำรวจจะเป็นราชการ ไล่หน้าเป็นราชการ ฟ้องผู้กองมึงแล้วพอแล้วพอผมเจอแล้วก็เจอเอ็ดแหละ พอกูจำได้พอผมจำได้มันเป็นยากู ยากระโปะนะ ตำรวจจำไม่ได้หยุดมือแต่เด็กๆนี่ มึงมึงไม่เคยจำอะไรหรอกอ๋อนี่แม่ วันนี้สู้มีแต่ กูไปเรียกผมนะ ผมอยู่นู้น ฮัลโหลครับ เออคุณแอดใช่ไหมครับใช่ครับ พอดีลูกคุณทำตัวเหลวไหลนะครับ ทำตัวเหลวไหลนะไม่ค่อย มาที่นี่เลยครับพี่ ครับครับครับ สวัสดีครับมาเร็วๆเลยครับมาเร็วๆเลย มาเร็วๆที่นี่เลยครับ มาแต่บริเวณที่หน้าตำรวจ นั่นนะครับอย่าเข้ามาที่นี่อย่าเข้ามาได้ครับแต่อย่าเข้าคุกนะครับเพราะอันนี้เพราะลูกคู่ของคุณนิสัยไม่ดีครับ อ๋อครับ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  อย่าให้รู้ว่าครับว่าผิดกฎหมาย ผมจะไม่รับผิดชอบนะครับคุณเอส ครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้าเอส พาไปนะครับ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 สวัสดีครับ น้าเอสน้าเอสมานี่หน่อยมานี่หน่อย เดี๋ยวไรจะได้ทำงานไม่ยุ่งอะไรกับฉัน ผมมีอะไรจะบอกไปไปที่โรงพักหน่อย มีตัวมาตันแตกเลือดไอ้เหี้ย โอ้มันไม่อ่ะ วันขามุมเด้อ นะไปกับ อีมายุ่งกับฉันทำไม จะได้ทำงาน จะยุ่งทำไม ไม่ต้องถามเตือนนะเอสว่าผมเนี่ยมีอะไรเรื่องอะไรไปเข้ารถอย่ามาเตียงลุงนะนะเอสไม่ชอบ นะอย่ามาขึ้นเสียงขึ้นรถมาสิอ๋อ ไป ไปลูก ลุงนะแอดนี่ไม่ไหวเลยครับ ลุงนะแอดมีแต่ปัญหา อะทำไมลูกของ จะจะยุ่งอะไรอ่ะช่วย โอ้ยสวัสดีครับคุณนะนะแอดสวัสดีครับสวัสดีครับนะแอดสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณนะแอด สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับคุณแอด คุณคุณทำอะไรลูกผม ทำอะไรลูกฉัน โอเคถึงแล้วลุงไป ชนเลยชนเลยคุณแอด อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมอย่ามายุ่งได้ไหมลุงไม่น้าไม่ชอบนะ คุณไปคุยกับเขาก่อน คุณน้าแอดไปคุยกับเขาก่อนครับเออรู้ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งผู้ใหญ่นะ พวกพวกสู้ก็ไม่เรื่องกันอย่ายุ่ง ตำรวจ ใส่ใส่ ใส่ ใส่เราสู้ เอ้าคุณเอ็ดสวัสดีครับคุณเอ็ด คุณมีอะไรผม เอ้าลูก พ่อ มาจุกผมกลับบ้านหน่อย ขอบ้านไม่นะครับ ลูกคุณ มีแต่ปัญหาครับ ฮะลูกผมมีปัญหาแล้วคุณมาเสือกอะไร แล้วเหตุใดเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนผมพาพวกพวกเด็กพวกพวกนั้นมา คุยสอบถามคำสารภาพมา แต่ยังสารภาพได้ครับแต่เชิญให้โอกาสนี้ครับแต่แต่รอบนี้ผมไม่ให้โอกาสแล้วครับ เพราะโอกาสนี้ผมจะเป็นเวลา เป็นเวลาหนึ่งเดือน พอเป็นสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ ไม่ไม่เกินไม่เกินประมาณสองสาม ประมาณสี่เดือนประมาณเก้าประมาณสิบเอ็ดปีประมาณเก้าเดือนนะครับ คุณจะรู้ว่าลูกคุณนิสัยที่รุนแรงที่สุด พวกนั้นบอกผมแล้วแล้วคุณเสือกอะไร คุณอยากเสียมันอีกเหรอมันน่ะไม่เรื่องมันได้ในลูกผม ลูกผมเป็นเด็กดีลูกผมไม่เคยทำเด็ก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 นิสัยนิสัยนิสัยเสียที คุณน่ะมีปัญหา คุณอะไรมีปัญหาไม่ยอมสอน ลูกคุณน่ะ เด็กนิสัยไม่ดี คุณเนี่ยเด็กนิสัยไม่ดีด่ามาด่าอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าเป็นใคร รู้ไหมว่ามันเป็นใคร แล้วคุณเป็นใครผมเป็นราชการตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมดูแลได้ มีสิทธิ์ด่าด่าด่าได้ คุณน่ะไม่ยอมสอนลูกเลย ให้มานั่งตรงนี้นะครับ อืมทำไมต้องนั่งด้วย นั่งถ้าไม่นั่งผมจะจับคุณนั่งลูกกับพ่อนั่งลูกด้วยนะครับ ก็ได้ คุณสอนลูกให้ให้เป็นความให้ถูกให้ถูกต้องกับคนเกียรติกับราชการด้วยนะครับ คุณอย่ามาเสือกกับผมได้ไหม อย่ามาเสือกได้ไหมผมทำงานผมให้ลูกเรียนหนังสือแม่โดดเรียน ครูนัดผมไว้แล้ววะ จะรู้คุณโรงเรียนคุณจะสั่งผม ครูครูครูได้ผมได้ครูได้ผมสั่งสอนลูก ผมผมสั่งสอนลูกให้เป็นเด็กดีไม่ใช่เป็นเด็กร้ายนะครับ แต่ลูกครูคุณเป็นเด็กร้ายที่สุดเลย อย่ามาด่าลูกผมอย่างงี้นะลูกผมอ่ะเป็นเด็กที่ดี มันไม่เคยเป็นเด็กที่ก้าวร้าวรุนแรงครับรุนแรงคนอื่น นะแอดผมเชื่อผมมีหลักฐานครับมีหลักฐานอะไรไอ้หนู มีหลักฐานอะไรแกนี่ไม่รู้เปล่าใช่ครับ แล้วมีสิทธิ์อะไรมากล่าว นะมามาคุยกับน้าแอดหน่อย นายแอดก็อย่ามาอย่ามาไอ้ผมได้ไหมครับ นายแอดก็อย่าให้ผมมีความความตกใจรุนแรงเลย เจอลูกลูกของนายแอดออก ไม่ได้ ยังไงลูกมัน ไม่เกี่ยวกับพวกเธอแหละพวกเธอ ไอ้สบายส่วนลูกมันน่ะได้โดนจับเรียบร้อยแล้วแล้วก็เชิญผู้ปกครองมา คุณทำงานไหมเนี่ย มาทำงานไงใครบอกว่าได้ทำงานจะทำงานที่โรงเรียน ที่สอนให้ลูกไอ้ลูกไอ้ไอ้ไอ้นี่พ่อแม่สั่งสอนให้เป็นขนมนี่คุณอย่ามาขึ้นเสียงใส่ผมนะผมเป็นราชการผมเป็นราชการตำรวจนะ เนี่ยคุณไม่เคยสั่งสอนลูกคุณให้มีอบรมสั่งสอนมั่งนะครับคุณอะไรอบรมสั่งสอนตัวเองมั่ง ไม่ใช่มาด่าลูกผมไอ้ลูกผมตายโหงให้ตายอยู่ คุณนั่นแหละสอนลูกคุณไม่รู้เรื่อง ปล่อยลูกคุณตะปล่อยลูกคุณเป็นแบบนี้ครับ อย่ายุ่งมันไม่ใช่ลูกคุณมันไม่ใช่ลูกผมคุณอย่ายุ่ง ถ้าเป็นลูกของผมผมตีเลยผมเอาไม้ตี ตบหน้าเลยครับนี่คุณจะ ก้าวแล้วด่าด่าลูกผมครับ รู้ไหมว่าลูกผมเวลาที่ลูกผมไม่ไม่เคยมีความใส่ใจที่ที่ลูกผมไม่เคยเห็นแบบเนี้ยคุณรู้ไหมว่า มันเป็นเวลาแค่ไหนที่ผมต้องทำงานให้หาลูกให้เงินหาเงินให้กินล่ะรู้ไหม คุณก็ด้วยครับคุณก็อบรมสั่งสอนลูกคุณให้มีความเคารพด้วย ไม่งั้นผมจะผมจะเอาเรื่องนี้ให้คุณให้ทุกคนรู้ว่าคุณน่ะเป็นเด็กนิสัยดีคุณเป็นคนที่ที่ที่สอนลูกไม่เรื่องผมสอนลูกแล้วแต่มันก็เชื่อฟังผมมันไม่ผมไม่เคยให้มันเป็นเด็กนิสัย นายแอนอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปตำรวจอย่าไปเชื่อมัน นายแอนไม่เคยดูแลลูกอะไรเลย วันวันไอ้ลูกไอ้ลูกไปแต่ไปเกเรหนีเรียน อะไร มีสิทธิ์อะไรมากล่าว มากล่าวหาลุง รู้ไหมว่าแอดทำงานไอ้ไอ้มันไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนแกอ่ะเพื่อนแกมันก็ไม่เรื่องเหมือนกันนะ แต่ลุงอ่ะในน้าแอดไม่เคยเจอหรอกว่า วันวันลูกของน้าแอดน่ะมัวแต่ไปเกเร แกก็เกเรเหมือนกันอย่ายุ่ง เพื่อนของไอโอฉันดูแลมันฉันดูแลมันตั้งแต่เด็กแล้วฉันแก่แล้วเนี่ยดูปากแก่แล้วฉันแก่แล้วนั่นน่ะตบปากแตกผมก็แก่เหมือนกันเนี่ยดูแต่ผมมีหนวดแน่ๆผมมีหนวดมีเกาแน่ๆแล้วมีเกามากกว่าแกอีกก็ ไอเด็กคนนี้นี่ นี่คุณอย่าเถียงลูกไอเด็กคนไอนี่คนนี้ครับมันเป็นลูกของ มันเป็นลูกของไอกระท่อมนะครับใครไอกระท่อมจะไม่รู้จัก ก็ลูกของไอ เพื่อนเพื่อนของผม ที่เขาเป็นรู้จักผมมาและชวนลูกไปกินไปกินไปกินน้ำน้ำอัดลมด้วยครับ เมื่อไป ไปงานด้วย คุณน่ะไม่เคยเห็นว่าลูก คุณน่ะโง่ ตามผมให้โอกาสคุณกลับบ้านไปเลยครับขอบคุณครับ อันนี้ กลับบ้านกลับบ้านลูก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ลูกให้ลูกคนนี้ด้วย ให้น้องคนดีหน่อยครับ กลับบ้าน ขอบคุณขอบคุณนะเพื่อน